อะไรโดนใจให้ผมไปดูหนังผีในโรง โฟร์ดีเอ็กซ์ ครับทุกคน สภาพ แม่งกูไปดู The Conjuring The Last Rites ภาคสุดท้ายในโรง โฟร์ดีเอ็กซ์ แม่งสมจริงมากเหมือนกูเข้าไปไล่ผีพร้อมกับเอ็ดลอเรนวอร์เรนเลย แล้วคือลมแม่งตีหน้าพุบพุบผีโผล่มาแบบเก้าอี้สั่นกึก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 เหมือนกูอยู่ในสวนสนุกเลยอะแล้วฟ้าผ่าทีแสงนางวาบ ผมนี่เสียวสันหลังวืบหมอนรองแทบเคลื่อน การดูหนังผีในโรง โฟร์ดีเอ็กซ์ แม่งเป็นการเปิดประสบการณ์ของผมแบบ มึง new experience อะทุกประสบการณ์แม่งมาหมด ลมเสียงเก้าอี้สั่นแล้วคือโอ้โหเข้าใจปะเวลาหนังผีแม่งมาแม่งมาไม่หยุดเว้ย แล้วคือ ไอ้เหี้ยแก๊งเอ็ดเอ็ดเวิร์ดลอเรนวอร์เรนวิ่งวิ่งหนีผีอะมึงแล้วร่วงลงมาจากพื้น พื้นเพดานข้างบนนังตูบเก้าอี้แม่งพึ่ม <laughs> ไม่รู้ผมต้องกลัวผีหรือกูต้องมาพะวงกับเก้าอี้ก่อน เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมแม่งไม่รีวิวหนังผีแล้ว ผมมารีวิวไอ้โรงหนัง โฟร์ดี